สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกตลาดหุ้นไทยไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้มีสัญญาณของการ rebound นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาขนาดไหนติดตามได้ในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการเทขายสินทรัพย์ทั่วโลกด้วยความกังวลนะคะว่าโอกาสจะเกิดเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยจะมีขนาดไหนนะคะ ส่งผลทำให้เกิด Black Monday ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ตลาดหลาย ๆ ตลาดเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นบ้างแล้วค่ะ รวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ ที่ในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ สามารถที่จะมาอยู่ในแดนบวกได้นะคะ เป็นการฟื้นตัว rebound ขึ้นมานะคะ โดยมาปิดตลาด เช้าที่ระดับ 1,292.97 จุดนะคะ ก็มีมูลค่าการซื้อขาย 20,000 ล้านบาทนะคะ ส่วนทางด้านของตัว MAI มาปิดที่ 312.43 จุดนะคะ ด้วย volume การซื้อขาย 400 ล้านบาท ลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่แล้วก็ฟื้นเลยทันทีนะคะ ส่วนตัวของ5อันดับหลักทรัพย์นะคะ เดลต้าบวกมา 3 บาท ดันดัชนีขึ้นมาค่ะ เดลต้ามายืนที่ 100 บาท 50 สตางค์ Advance บวกมา 1 บาทนะคะ ส่วนตัวของ BH นะคะ บวกมา 8 บาทค่ะ กลุ่มโรงพยาบาลนะคะ InTouch บวกมา 2 บาท 25 สตางค์ และ MTC บวกมา 1 บาท 25 สตางค์ค่ะ ไปอัปเดตเทรนด์ตลาดโอกาสความเสี่ยง โอกาสที่จะลงไปทำจุดต่ำสุดจะมีไหมหรือการ rebound ในรอบนี้จะเป็นจุดกลับตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะคะ ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ พูดคุยกันกับทางด้านของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะ คุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมวยครับสวัสดีแฟนรายการ Wealth Talk กันด้วยครับผม
ค่ะสำหรับตลาดบ้านเราวันนี้ถือเป็นจุดกลับตัวได้ไหมคะ หรือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่คะ
ครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณกลับตัวระยะสั้นที่ดีนะครับเพราะว่าการที่แท่งเทียนของเซ็ตเองเนี่ยนะครับขึ้นมา
ค่ะ
1292 นะใกล้ๆจะกลบแท่งเทียนวันที่เราโดดลงไปนะครับก็คือถ้ายิ่งใกล้ 1296 หรือมากกว่าได้เนี่ยก็จะยิ่งเป็นสัญญาณการกลับตัวระยะสั้นนะครับต้องบอกว่า recap ภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับความผันผวนเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากนะครับตั้งแต่ช่วง ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ฝั่งสหรัฐเองเขาเริ่ม correction กันแรงๆเพราะว่าการทรุดตัวของตัวเลขเศรษฐกิจทั้งภาคการผลิตนะครับที่ต่ำกว่าระดับ 50 ซ้อนว่าเป็นจุดของการหดตัวของภาคการผลิตเนี่ยนะครับแล้วก็นำมาซึ่งอัตราการว่างงานที่ เร่งขึ้นมาที่ 4.3% นะครับก็ทำให้ indicator ตัวหนึ่งซึ่งนักกลยุทธ์นะครับนักเศรษฐศาสตร์นักลงทุนทั่วโลกใช้กันก็คือกฎของคุณแซมเนี่ยนะครับหรือว่า Sahm Rule มัน trigger ที่ระดับ
ค่ะ
0.5 ครับก็เป็นตัว imply ว่าความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับอาจจะมาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นภาพนี้ขึ้นเนี่ย Portfolio Manager ทั้งโลกก็ทำในภาพเดียวกันครับลดสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่มที่ outperform High Tech High Growth นะครับที่ Premium Valuation นะครับถูกขายทำให้เราเจอปรากฏการณ์ Black Monday นะครับแล้วก็ยิ่งภาพของตัว
ค่ะ
เศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยมีความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากเท่าไหร่ ตลาดก็จะคาดหวังนะครับว่าดอกเบี้ยของสหรัฐเองก็จะลงเร็วขึ้นนั่นหมายความว่าการอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยก็ไป pressure นะครับในส่วนตัวสกุลเงินเยนซึ่งก่อนหน้านี้ก็เริ่มแข็งค่ามาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับจากการที่ BOJ มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเร็วกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ทั้งแนวโน้มนโยบายการเงินของ BOJ ที่ยังคงเดินหน้าสวนทางคือเตรียมที่จะ tighten ขึ้น ฝั่งสหรัฐเองมีโอกาสที่จะผ่อนคลายมากขึ้นก็ยิ่งเป็นจุดที่ทำให้เยนแข็งค่าเร็วนะครับก็เกิดภาพของการ unwind position เยน carry trade นะครับซึ่งเราจะเห็นกันว่าความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนเยอะมากแต่ญี่ปุ่นลบไปถึง10กว่าเปอร์เซ็นต์เลยภาพต่างเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันทำให้ตลาดเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
react เร็วและแรงไปในทิศทางเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราจับสังเกตได้นะครับก็คือพอตลาดมัน reaction ลบแรงๆเนี่ยนะครับการสวิงตัวของความผันผวนก็คือดัชนีชี้วัดคือ VIX Index ดีขึ้นไป70กว่า
ค่ะ
จุดนะครับแต่ว่าระดับปิดเนี่ยลงมาเหลือ35ครึ่งหนึ่งครับคุณหมวยนั่นหมายความว่าอะไรครับselling climax เนี่ยพ้นไปแล้วแล้วตลาดเองเริ่ม มีเหตุมีผลมากขึ้นนะครับมันถึงขนาดที่ทำให้ตัวผู้นโยบายการเงินของสหรัฐเองเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนึงครับว่า เฮ้ย เศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยนะครับมันต้องดูหลายองค์ประกอบหลาย component นะแน่นอนตอนนี้เศรษฐกิจชะลอตัวลงแต่ว่าดอกเบี้ยก็น่าจะลงแหละแต่ว่าภาพเศรษฐกิจสหรัฐเองถ้าจะบอกว่ามันเสี่ยง
ค่ะ
recession มากๆเนี่ยคงต้องดูองค์ประกอบด้านอื่นด้วยและแม้แต่คนที่เป็นคนคิดค้นทฤษฎีนะครับก็คือตัว
ค่ะ ค่ะ
แซมบรูนะครับเขาก็มาพูดเหมือนกันนะคุณหมวยว่า
เขาก็บอกว่า
ต้องดูองค์ประกอบด้านอื่นด้วยนะครับซึ่ง
อา
ทาง MUFG เนี่ยครับเขาทำภาพหนึ่งให้ดูถือว่าดีมากเลยนะครับซึ่งเราก็ได้มีการสื่อสารพูดคุยกับนักลงทุนนะครับของเราในช่วงก่อนหน้านี้ว่า อย่าลืมว่าโครงสร้างอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้เหมือนเดิมในอดีตนะครับก็คือหลังโควิด -19 ต้นมาเนี่ย <coughs> ภาคแรงงานสหรัฐ resilient มากแข็งแรงมากอัตราการว่างงานนะครับคุณหมวยลงมาต่ำสุด 3.4% นะครับ
ค่ะ
3.4% ต่ำสุดในรอบ 54 ปี นั่นหมายความว่าตลาดแรงงานดีกว่าในอดีตที่เคยเป็นมากนะครับเพราะฉะนั้นระดับการทรุดตัวที่ขึ้นมาแบบความชันไม่ได้เร่งมากนะแม้มันจะเข้ากฎของคุณแซมก็ตาม ทางที่มองว่าบางที เราอาจต้องเห็นตัวเลขที่มันสูงกว่า 0.5 ครับอาจต้องทรุดตัวของอัตราการว่างงานพุ่งขึ้นมาอีกมากกว่านี้ไป 0.6 0.65 ภาพ recession ถึงจะมาหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เองอ่ะ <coughs> ก็สอดคล้องกับมุมมองของคนที่เขาคิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าต้องดูองค์ประกอบด้านอื่นด้วยและ MUFG ก็ให้ดูครับว่า ภาคการบริโภคของสหรัฐเองเนี่ยครับยังมีทิศทางที่ resilient แข็งแรงนะครับแนวโน้มการ spending อย่างทางนี้ค่อนข้างดี real earning นะครับก็คือค่าจ้างแรงงานที่แท้จริงเนี่ยยังเป็นภาพบวกอยู่ประกอบกับตลาดแรงงานซึ่งคนอเมริกันในส่วนใหญ่เนี่ยมีงาน 1-2 ตำแหน่งบวกนะครับก็เป็นที่มาว่า
ค่ะ
Indicator หลายตัวมัน imply ภาพว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นจังหวะ buy on dip นะครับเราได้มีการศึกษาต่อเพิ่มเติมครับว่าเนื่องจากว่ารอบนี้นะครับความเหวี่ยงความผันผวนที่รุนแรงมันเกิดในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับเพราะระยะเวลา 3 สัปดาห์และก็ 3 วันล่าสุดเนี่ย นะครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นมันลงไปเป็นภาวะตลาดหมีเป็นตลาดแรกก็คือลบจากจุดสูงสุดนะเกิน เลเวล 20% นะครับก็คือวันจันทร์เนี่ยเขาลงไปถึงประมาณสัก 11-12% เลยนะครับ จริงลงไปแค่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
6% เนี่ยก็เป็น entry point ของภาวะตลาดหมีแล้วนะครับเราไปดูย้อนหลังนะครับเราเจอภาพหนึ่งเกิดขึ้นก็คือ 45 ปีที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองเนี่ยเคย เข้าสู่ภาวะตลาดหมี 23 ครั้งด้วยกันนะครับและใน 23 ครั้งนั้น
23 ครั้ง ค่ะ
นะครับ 23 ครั้งนั้น มีอยู่ 15 ครั้งด้วยกันที่
ค่ะ
เข้าสู่ภาวะตลาดหมีในจุดที่เศรษฐกิจสหรัฐยัง เติบโตได้หรือว่าโตช้าลงนะครับถ้ามันเป็นภาพนั้นเนี่ยตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะมีเสถียรภาพภายใน
อืม
1 สัปดาห์ครับจะค่อยๆฟื้นนะคุณหมวยหลังจากลงมาเข้าสู่ตลาดหมีคุณหมวยสมมติซื้อไปเลยเนี่ย พ้นไป 1 สัปดาห์คุณหมวยจะได้ return ประมาณสัก 6%และหลังจากนั้น
อ๋อ
1 ปีนะครับก็250
ค่ะ
วันเทรดก็จะขึ้นมาสัก 16-20% นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นภาพที่ US เป็น recession จะมีอยู่ 8 ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
ภาพของตัว ตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะฟื้นเหมือนกันครับในรอบ 1 สัปดาห์แต่ฟื้นแค่ 2-3% ฟื้นไม่เยอะนะและหลังจากนั้นก็จะ
ค่ะ
sideway นะครับไปสัก 3 เดือน 4 เดือน แล้วก็ sideway down ลงไปอีกสัก 5-6% นะครับเป็นด้วยภาพรวม สิ่งที่เราอยากจะบอกคือตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองเนี่ยมัน มีโทนที่ overreact หรือว่า ซับปัจจัยเสี่ยงแบบ extreme ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นที่มาว่าในเชิง tactical allocation เราก็ดึงตลาดหุ้นญี่ปุ่น ซึ่งเดิมทีเรา underweight นะครับในช่วงก่อนหน้านู้นเนี่ยนะครับว่าเดี๋ยวมันมีการปรับ policy ตลาดจะมีการ correction เนี่ยก็ปรับขึ้นมาเป็น neutral นะครับแล้วก็ค่อนข้างโชคดีว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นตอนนี้เริ่มมีเสถียรภาพ แล้วก็ BOJ ก็เริ่มออกมายอมรับเหมือนกันว่าเออเฮ้ยเขาปรับนโยบาย tighten policy นะครับอาจจะเร็วไปหน่อย ก็ทำให้ตัวความเสี่ยงของการ unvaluation จากตัวแปรของเศรษฐกิจสหรัฐที่มันแย่นะครับมันทำให้เกิด dynamic กดดันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมฉายมานะครับ นอกจากนี้เราจะไปดู indicator อีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
NBER Recession Framework นะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานทางการของสหรัฐเองเนี่ยเขาจะทำตัวความเสี่ยงด้าน recession อยู่ 6 องค์ประกอบด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ถามว่าณจุดปัจจุบันเองเนี่ย มีตัวไหนเข้าโซนสีแดงไหม มันมีสีเหลืองอยู่ 4 ตัวนะครับ อีก 2 ตัวเป็นสีเขียวเข้มอยู่ ความหมายก็คือยังไม่ได้มีตัวแปรใดที่บอกว่าสหรัฐเองจะเป็น recession นะครับ
ค่ะ
ยัง ประคองตัวได้อยู่นะครับ ซึ่งภาพตอนนี้ ดีกว่าช่วงมีนาคมของปี 2023 ซึ่งเราเจอ Silicon Valley Bank ซึ่งภาพของตัวความผันผวนใน ตลาดการเงินสหรัฐเนี่ยนะครับเหวี่ยงออกมาจากการที่ Silicon Valley ล้มนะครับตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นภาพที่อยากจะบอกนักลงทุนว่า ค่อยๆประเมินครับ ตอนนี้ความเสี่ยงด้าน recession ทุ้มอยู่ในใจทุกคนละ ทุกคนจะกังวลนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าให้ตาม indicator ซึ่งก็ต้องบอกค่อนข้างโชคดีนะ เมื่อวานกับวันนี้เนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาใช้ได้เลย ISM ภาค service ออกมากลับมาขยายตัวนะครับ ซึ่ง service ภาคการบริโภคเนี่ยมัน contribute 70%ของ เศรษฐกิจสหรัฐนะครับ อันที่ 2 ก็คือ ทิศทางของ GDP now ก็จะเป็นการ plug in leading indicator นี่แหละคุณหมวย จากคาดว่าจะโต 2.5 เนี่ยมันเพิ่มมาเป็น 2.9 นะครับก็ทำให้ตลาดเองคลายวิตกกังวลครับ
ค่ะ
มันเป็นที่มาครับว่าตลาดเอเชียเองเนี่ยนะครับ จะดีมากๆเลย ถ้าวงจรดอกเบี้ยสหรัฐกำลังจะลง และสหรัฐประคองตัวในเชิงบวกได้นะครับ ผมต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นภาพที่ก่อให้เกิดโอกาส กลับมาที่โจทย์คุณหมวยถามว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันเป็นโอกาสในการลงทุนไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมพูด กรอบเดิม
<laughs>
1,320 จนถึง 1,270 จุด เป็น value zone ของตลาดหุ้นไทยนะครับ
1,000
ครับผม
ค่ะ320 ข้างบนนะคะข้างบนถึงข้างล่าง1270นะคะ
ครับ ครับ
เราไม่น่าจะเกิดแรง
ใช่ครับ
ฉุดลงไปแบบจนทำ new low new low ไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมคะ
ที่จริง Impact ของตลาดหุ้นไทยตอนนี้คือคนในประเทศนะครับ ถ้าคนในประเทศมี direction นะครับ ในด้านใดด้านหนึ่งตลาดจะ move ตามนั้น เพราะว่า Impact ของ foreign เนี่ยนะครับก็น้อยลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เห็นว่าภาพของตัวต่างชาติเอง
ค่ะ
แม้ตลาดหุ้นเราจะลงนะแต่ไม่ได้ขายแรง แต่ที่มันลงแรงเนี่ยเกิดจากนักทุนภายในเนี่ยแหละครับสถาบันในประเทศบ้างนะครับในฝั่งตัว prop trade บ้างที่มีการปรับ risk on risk off นะช่วงก่อนหน้านี้ก็ risk off กันเยอะ ปรับพอร์ตกันเยอะก็เร่งตัวลงครับผมครับ
ค่ะได้ค่ะโฟกัสหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าเรายังเป็นธีมเดิมๆเรื่องของภาพรวมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลังคะ
ยังเหมือนเดิมครับ เป็น domestic play นะครับ ICT sector Advanced InTouch นะครับค้าปลีกอย่างพวก
ค่ะ ค่ะ
CPALL CPAXT ใกล้ในงานงบละน่าจะดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Buy on Dip ตัวหุ้นพวกภาคบริการที่ยังคิดว่าครึ่งหลังยังน่าจะเด่นขึ้นนะครับ ส่วนพวก การ weight position ไปขาหุ้นที่ไป global บ้างก็ยังคงเน้นพวกธุรกิจอาหารหรือว่า semiconductor หรือว่า semiconductor เองเนี่ยนะครับถ้า US ไม่ได้เป็น recession เนี่ย พวกหุ้นที่เป็นขั้นกลางขั้นปลายของบ้านเราที่ไปกับพวกเทรนด์ของตัว AI นะครับหรือว่าพวก device ใหม่ๆ ที่จะมีการ develop product ขึ้นมารองรับกับ AI ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น พวก HANA นะครับ พวก Delta ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้กราบขอบคุณคุณกรภัทรมากๆเลยนะคะจากทางด้านของกรุงศรีนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะมุมมองของภาพรวมนะคะของตลาดหุ้นไทยนะคะน่าจะไม่น่ากังวลใจมากนักนะคะยังคงเล่นธีม Domestic Play นะคะโดยให้แนวรับของเซ็ตไว้ที่ระดับ 1,270 จุดแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,320 จุดค่ะนะคะก็เรียกว่าภาพของความกังวลยังคงมีอยู่นะคะแต่คิดว่าไม่น่าจะเกิดความเสี่ยงจนทำให้เกิด แรงถล่มในตลาดหุ้นไทยมากนักเพราะว่าตลาดหุ้นไทยเราก็ลงมา มากกว่าเพื่อนแล้วด้วยนะคะแล้วก็ผลตอบแทนของเราในช่วงครึ่งปีแรกติดลบติดอันดับเนี่ยท็อปบ๊วยของโลกด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าพอคนอื่นเขาเริ่มลงกันเนี่ยนะคะของเราลงนำมาก่อนแล้วนะคะการลงของเราอาจจะมีขีดจำกัดค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงแล้วบางทีความเสี่ยงบางความเสี่ยงเป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะมองไม่เห็นและบางความเสี่ยงอาจจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะยังคงเกาะติดเรื่องของความเสี่ยงที่อาจจะกระทบกับการลงทุนก็ฝากติดตามรายการของเรานะคะจะเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะคะทุกความเสี่ยงทั่วโลกและนำมาประเมินพูดคุยกับนักวิเคราะห์เป็นประจำให้กับทุกๆท่านนะคะได้ร่วมรับฟังเป็นประจำในรายการของเราด้วยค่ะไปติดตามนะคะเรื่องราวข่าวคราวในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนกันต่อโดยเฉพาะเรื่องของเทรนด์ราคาทองคำนะคะที่ตอนนี้ย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงค่ะไม่รู้ว่าโบรกทองเขามองทองยังเป็นขาขึ้นไหมหาคำตอบพร้อมๆกันได้ในช่วงของ Wealth Update ค่ะ แรงขายของทุนสินทรัพย์ในตลาดโลกรวมถึงแรงขายในตลาดทองคำนะคะทำให้ทองคำหลุดระดับ 2,400 เหรียญต่อทรายออนซ์ลงมานะคะทำให้ตอนนี้เริ่มเกิดความกังวลค่ะว่าเอ๊ะการลงมาของทองคำเนี่ยจะเป็นการกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงไหมหรือว่าการลงมาในรอบนี้จะลงลึกแค่ไหนนะคะแล้วการลงมาจริงๆแล้วเป็นโอกาสของการซื้อไหมโบรกทองต่างๆเขายังคงมองทองเป็นขาขึ้นไหมเป้าของทองในวันนี้นะคะและในปีนี้ค่ะทาง YLG ยังมองทองเป็นขาขึ้นอยู่นะคะพร้อมให้เป้าหมายของราคาทองคำที่ระดับ 2,500 เหรียญสหรัฐต่อทรายออนซ์ค่ะเพราะฉะนั้นจังหวะของทองที่ลงมาตรงนี้ถือเป็นโอกาสด้วยเช่นกันนะคะทางด้านของ YLG Bullion and Future จำกัดนะคะมีการประเมินทิศทางของราคาทองคำที่ตอนนี้ร่วงลงร่วงแรงร่วงต่อเนื่องร่วงติดต่อกันจนลงมาหลุดระดับ 2,400 เหรียญสหรัฐต่อทรายออนซ์นะคะถือว่าเป็นการลงตามภาพรวมของตลาดโลกที่ตอนนี้นักลงทุนกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐที่อาจจะเกิดขึ้นจากความกังวลต่อทางธนาคารกลางของสหรัฐที่แม้ว่าเฟดเองจะมีการส่งสัญญาณการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่ว่าก็อาจจะลดช้าไปจนกระทบเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะตัวเลขล่าสุดอัตราการว่างงานที่ดีดขึ้นมาสู่ระดับ 4.3% เป็นตัวกระตุ้นคาดการณ์การเกิด recession ซึ่งบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาณอันตรายดังนั้นนักลงทุนจึงปิดความเสี่ยงด้วยการเทขายสินทรัพย์ทุกประเภทออกมาเพื่อถือครองเงินสดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของตลาดทองคำทาง YLG ประเมินนะคะว่าในช่วงที่เกิดการแพนิคนะคะหรือว่าแรงขายแบบหนักทำให้ราคาทองคำร่วงแรงถือว่าเป็นการสร้างฐานในระยะสั้นเช่นกันค่ะโดยนักลงทุนสามารถใช้จังหวะนี้หาโอกาสในการทำกำไรได้จากการลงทุนผ่านตลาดฟิวเจอร์ที่สามารถสร้างกำไรได้ทั้งในภาวะตลาดขาขึ้นและก็ขาลงค่ะโดยในระยะสั้น YLG แนะนำให้เปิดสถานะขายเก็งกำไรหากไม่ผ่านแนวต้านที่บริเวณ 2,432 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะและ ทำการปิดทำกำไรถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมาทดสอบนะคะในบริเวณแนวรับที่ 2,372 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะส่วนในระยะยาวเมื่อตลาดหายแพนิคนะคะนักลงทุนเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะการลงทุนเช่นเดียวกันในช่วงที่ก่อนหน้านี้มีแรงขายทองออกมาแรงแล้วปรากฏว่าเกิดความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจแล้วเข้าถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในระยะถัดไปนักลงทุนจะกลับเข้ามาลงทุนซื้อทองคำค่ะอย่างเช่นตัวของทองคำแท่งก็ดีนะคะอาจจะเป็นแนวโน้มการเติบโตในระยะยาวของตัวทองคำนะคะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นทางด้านของ YLG มีการคงเป้าหมายราคาทองคำไว้ที่ระดับ 2,500 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ส่วนทองคำในประเทศบ้านเราค่ะ 96.5% นะคะ มองว่าสามารถขึ้นไปทดสอบที่ระดับ 42,150 บาทต่อบาททองคำได้อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าหากว่าค่าเงินบาทยังคงอยู่ในกรอบที่ระดับ 35 บาท 65 สตางค์ถึง 36 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังพูดถึงแนวโน้มการเติบโตของตลาดทองคำในอดีตด้วยนะคะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่น่าหลงไหลในแง่ของการมองเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนเพราะฉะนั้นทองคำยังคงเป็นเทรนขาขึ้นและเป็นสินทรัพย์ที่น่าสะสมในยุคนี้ค่ะ มาดูเรื่องของอัตราตัวเลขเงินเฟ้อนะคะที่มีการประกาศมาจากทางด้านของกระทรวงพาณิชย์กันบ้างค่ะปรากฏว่าตัวเลขเงินเฟ้อของไทยในเดือนกรกฎาคมนะคะสูงขึ้นมาเล็กน้อย 0.83% ค่ะกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะคะว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปหรือว่า CPI ในเดือนกรกฎาคมตัวเลขอยู่ที่ 108.71 นะคะ หรือที่ระดับสูงขึ้น 0.83% ค่ะถ้าเทียบกันเป็นแบบ YOY นะคะก็คือเทียบเป็นปีต่อปีค่ะโดยตลาดมีการคาดการณ์นะคะว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะอยู่ในช่วงกรอบ 0.4 ถึง 0.8% นะคะซึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะคือน้ำมันพุ่งค่ะตามสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวพุ่งขึ้นมายืนอยู่เหนือ 80 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะประกอบกับราคาสินค้าเพิ่มขึ้นในหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของอาหารนะคะข้าวเจ้าข้าวสารข้าวเหนียวนะคะรวมไปถึงอาหารสำเร็จรูปต่างๆราคาปรับเพิ่มขึ้นหมดค่ะส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในช่วง 7 เดือนแรกมกราจนถึงกรกฎาคมนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 0.11% ค่ะในขณะที่ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือที่เรียกว่า Core CPI นะคะอยู่ที่ระดับ 104.93 นะคะหรือว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานสูงขึ้น 0.52% จากเดือนเดียวกันของปีก่อนถ้าเทียบกันเป็นแบบปีต่อปี YOY นะคะส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานช่วง 7 เดือนแรกของปีนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 0.42% ค่ะโดยเบื้องต้นทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะมีการตั้งเป้าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี 2567 นี้กรอบตัวเลขอยู่ที่ 0.0 ถึง 1.0% นั่นเองค่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกท่านสามารถที่จะติดตามการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศของเราได้เป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะในช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะและสำหรับใครนะคะที่เป็นคอหุ้นคอนักลงทุนนะคะอย่าพลาดเด็ดขาดค่ะเพราะว่าทาง TNN Wealth ของเรานะคะได้มีการจัดสัมมนาดีๆร่วมกับ Future Universe และทันหุ้นค่ะสำหรับงาน World Multi Asset Forum 2024 นะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะซึ่งเป็นวันเสาร์นะคะที่ SCB Park ค่ะสำหรับในช่วงของการลงทะเบียนสมัครในช่วงนี้นะคะทุกท่านคะสามารถที่จะรีบจับจองที่นั่งกันเลยนะคะด้วย การสแกน QR Code นะคะสมัครเข้ามาได้เลยค่ะนะคะโดยสำหรับในงานนี้นะคะทันทีที่ท่านสมัครนะคะค่าสมัคร 2,900 บาทเนี่ยท่านจะได้รับ box set หนังสือนะคะจากกูรู 8 เซียนสอนด้านการลงทุนมูลค่ารวมเกือบ 4,000 บาทไปฟรีๆนะคะเรียกว่าถือว่าร่วมงานฟรีเลยนะคะแล้วก็ในงานเนี่ยพบกับกูรูมากกว่า 20 ท่านจากสินทรัพย์การลงทุนทั่วโลกแบบ Exclusive Show นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณหยงเกิดมาเทรดนะคะพี่เชานะคะจากทางด้านของสมาคมนักลงทุน VI นะคะและอีกมากมายค่ะก็ยังไงฝากทุกท่านนะคะติดตามกันด้วยค่ะสามารถสแกน QR Code สมัครกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะลากันไปก่อนนะคะสามารถที่จะติดตาม TNN Wealth ของเราได้ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok และ YouTube TNN Originals ค่ะสวัสดีค่ะ